มีสวนบอนสีแต่ยังใช้ไม่ได้ มีตู้อบบอนสีแต่ยังใส่บอนไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้น อี พี ล่าสุดนะฮะที่เราอัปเดตกันให้ดูก็คือตอนนั้นยังเป็นที่เปล่าอยู่ใช่ไหมแล้วก็ถมดินเกลี่ยหน้าดินเคลียร์ขยะเคลียร์ต้นไม้อะไรทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็ขุดเพื่อวางเสาเข็มแต่เราก็ตกใจเล็กน้อยเพราะมันใหญ่โตโมโหลานนึกว่าจะสร้างตึกสองชั้นนะฮะแต่จริงๆแล้วคือก็ just แค่สนามบอนหรือว่าสวนบอนสีเท่านั้นเขาบอกว่าภายในกุมภาเนี่ยน่าจะเสร็จสิ้นเรียบร้อยทุกอย่างตู้บอนสีก็จะเริ่มเข้ามาประมาณกลางกลางเดือนนะฮะไม้เด็ด caladium อี พี นี้จะมาให้ดูว่าไม้เด็ด caladium สวนบอนสีของเราทำไมถึงช้า ตอนนั้นตั้งเป้าหมายไว้ว่ากุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยน่าจะเสร็จแล้วก็เราจะโยกย้ายบอนสีของเรานะจากที่บ้านเนี่ยไปไว้ในไม้เด็ด caladium ให้ได้ครบถ้วนเขาจะได้เจริญเติบโตสวยงามนะฮะพอมาทำเสร็จแล้วเนี่ยพวกคิดเยอะ
เอ๊ะมาแล้วมันจะอย่างนั้นไหมอย่างนี้ไหมคนมาดูแล้วจะมีห้องน้ำเข้าไหมเออแล้วมันจะร้อนไหมเอออนาคตเราถ้าเราติดกระจกเปิดแอร์ให้คนที่มานั่งพักผ่อนกินกาแฟกินขนมเครื่องดื่มแล้วมันจะยังไงคุยกับผู้รับเหมาอ่ามันต้องเพิ่มอันนั้นอันนี้อันนั้นอ้าวถ้าฝนตกน้ำไหลไปแล้วน้ำจะไหลไปทางไหนโอ้นั่นนี่
ดูบอนสีที่กำลังรอคอยบอนสีเข้ามาอยู่ในนี้ เข้ามาอบอยู่ในนี้เพื่อรอวันเบ่งบาน ไม้เด็ด มีนาคมแล้ว <laughs> แต่สวนบอนของเราก็ยังไม่เสร็จทำไมทำไมถึงเป็นแบบนี้บอนของเราคือปัญหาของการที่ต้องมีสวนบอนเพราะว่าบอนสีนะฮะต้องการแสงแดดแล้วก็พื้นที่ในการเจริญเติบโตเพราะตอนนี้เลี้ยงอยู่ที่บ้านแสงน้อยพื้นที่น้อยเพราะฉะนั้นบอนเนี่ยบางต้นที่มันสมควรจะบานหรือใหญ่โตแล้วเนี่ยมันก็ยังเล็กอยู่นะฮะเพราะว่าพื้นที่จำกัดและแดดมันไม่ได้โดนเท่าที่เขาสมควรจะโดนแดดมันก็เลยเกิดโปรเจกต์สวนบอนสีไม้เด็ด caladium ขึ้นมานะฮะตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับผมตอนนั้นตั้งเป้าหมายไว้ว่ากุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยน่าจะเสร็จแล้วก็เราจะโยกย้ายบอนสีของเรานะจากที่บ้านเนี่ยไปไว้ในไม้เด็ด caladium ให้ได้ครบถ้วนเขาจะได้เจริญเติบโตสวยงามนะฮะ อี พี ล่าสุดนะฮะที่เราอัปเดตกันให้ดูก็คือตอนนั้นยังเป็นที่เปล่าอยู่ใช่ไหมแล้วก็ถมดินเกลี่ยหน้าดินเคลียร์ขยะเคลียร์ต้นไม้อะไรทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็ขุดเพื่อวางเสาเข็มแต่เราก็ตกใจเล็กน้อยเพราะมันใหญ่โตโมโหลานนึกว่าจะสร้างตึกสองชั้นนะฮะแต่จริงๆแล้วคือก็ just แค่สนามบอนหรือว่าสวนบอนสีเท่านั้นเขาบอกว่าภายในกุมภาเนี่ยน่าจะเสร็จสิ้นเรียบร้อยทุกอย่างตู้บอนสีก็จะเริ่มเข้ามาประมาณกลางกลางเดือนนะฮะแต่วันนี้วันที่ถ่ายนี่คือ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับพรุ่งนี้ก็หนึ่งมีนาคมแล้วแต่สวนบอนของเราก็ยังไม่เสร็ ตอนนี้ถึงไหนแล้วไปดูกันดีกว่านะครับมันชักช้าเพราะอะไรทำไมถึงไม่เสร็จสักทีนะฮะจริงๆมันมีความคลาดเคลื่อนมันมีการทำบางส่วนเพิ่มเติมตอนแรกตั้งใจจะทำเป็นสวนบอนสีแบบว่าทั่วไปก็คือมีเสาขึ้นมากางสแลนแล้วก็มีตู้อบบอนสีแค่นั้นพอนะเพราะอย่างหลายๆสวนก็ทำกันแป๊บเดียวเสร็จแต่ทีเนี้ยพอมาทำเสร็จแล้วเนี่ยเป็นพวกคิดเยอะ
เอ๊ะมาแล้วมันจะอย่างนั้นไหมอย่างนี้ไหมคนมาดูแล้วจะมีห้องน้ำเข้าไหมเออแล้วมันจะร้อนไหมเอออนาคตเราถ้าเราติดกระจกเปิดแอร์ให้คนที่มานั่งพักผ่อนกินกาแฟกินขนมเครื่องดื่มแล้วมันจะยังไงคุยกับผู้รับเหมาอ่ามันต้องเพิ่มอันนั้นอันนี้อันนั้นอ้าวถ้าฝนตกน้ำไหลไปแล้วน้ำจะไหลไปทางไหนโอ้นั่นนี่
อ่าขุดท่อ <laughs> วางระบบใหม่มันก็เลยชักช้าไปดูดีกว่าว่าทำไมถึงช้าทำไมถึงไม่เสร็จสักที เนี่ย <laughs> ตอนนี้รั้วเริ่มมีแล้วขาดตะแกรงตะแกรงที่ทำคล้ายๆสนามเทนนิสนะกั้นเอาไว้ให้มันเรียบร้อยอันนี้เสาเสาตรงนี้ที่เพิ่มทาสีสวยไหมก็สวยดีนะโอ้โหค่าทาสีนี่ก็หมดไปบานเหมือนกันถ้าเป็นเสาปกติก็ก็ทาสีเรียบๆเนาะแต่ว่าเลือกสีสีเดียวกับรั้วบ้านอันนี้ก็คือเอาไว้กลางสแลนยาวไปเลยแล้วด้านนู้นเป็นรั้วตอนแรกกะว่าจะเป็นโล่งๆเอาไว้ปลูกปลูกต้นไม้แต่คิดไปคิดมาเอ้ยถ้าปลูกต้นไม้มีเงาอีกบอนสีไม่ได้แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกไม่เป็นไรนะเอาต้นไม้ออกแล้วขยายเสาไปด้านโน้นเพื่อกางสแลนเพิ่มจะได้ตั้งตู้ได้เพิ่มเนี่ยคิดมากคิดมากเนี่ยฮะจะยาวไปถึงหลังโน้นไอ้ตรงนี้ยังเชื่อมไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวต้องให้รถเข้ามาจากด้านหลังนั่นนะเอาหินมาเทเทพื้นนะฮะเพื่อปรับระดับให้มันเป็นระนาบเดียวกันนะฮะแล้วถึงจะเชื่อมเหล็กตรงนี้เพื่อห้อยสแลนได้อันนี้ก็เป็นภายในรอหลังคาสังกะสีเนี่ยมาปิดนะฮะด้านในก็จะเป็นร่มนั่งทำงานเป็น open air ได้อนาคตถ้าเกิดอยากจะติดกรอบอลูมิเนียมปิดกระจกติดแอร์ก็สามารถทำได้เวลาฝนตกตอนแรกกะว่าเออ slope ลงที่เปล่าด้านข้างเอ๊ะอ้าวแล้วถ้าด้านนี้พอน้ำไหลมามันก็เอ๊ะมันจะนองพื้นที่ทำงานของเราเปล่าวะหรือเราต้องมีร่องน้ำให้มันอ่าพอมีร่องน้ำปั๊บต้องทำร่องน้ำอีกปึงเพื่อไประบายลงท่อมันก็เลยเกิดการขุดดินใหม่เพื่อวางท่อแล้วก็วางร่องน้ำใหม่แทบจะเป็นบ้านหลังหนึ่งอยู่แล้ว จริงๆตรงนี้ไม่มีห้องน้ำก็เป็นห่วงอีกห่วงอีกว่าคนที่มามาเยี่ยมชมสวนบอนเราหรือเราเองมานั่งทำงานเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินตากดินหรือว่าผ่าหัวอะไรใดๆเกิดปวดฉี่ขึ้นมาทำไง ต้องมีห้องน้ำก็เลยกั้นห้องน้ำขึ้นมาพอกั้นห้องน้ำขึ้นมาอ้าวดีไซน์แรกไม่ได้เผื่อน้ำหนักของผนังห้องน้ำอ่ามีวิธีการแก้ปัญหาก็เลยเกิดเป็นห้องน้ำแบบเออมุมของห้องน้ำไม่ติดกับเสาเออก็เป็นดีไซน์อีกแบบหนึ่งซึ่งเออก็สวยไปอีกแบบเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งของการก่อสร้างก็คือต้องวางแผนทุกอย่างให้จบเรียบร้อยนะฮะอย่ามาเติมทีหลังเพราะฉะนั้นถ้าเติมทีหลังหนึ่งคือยุ่งยากเพราะโครงสร้างของการวางแผนการการสร้างตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะถูกปรับเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มเติมบางจุดอาจจะไม่ได้ถูกออกแบบไว้ support ไอ้จุดเพิ่มเติมของเรานะนอกจากสร้างปัญหาแล้วเนี่ยเปลืองเงินด้วยนะต้องจ่ายเงินเพิ่มด้วยนี่คือห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะเป็นแบบ สบายๆ มีโถ มีโถชักโครกอย่างเดียวแล้วอ๋อมีอ่างล้างมือล้างหน้าด้วยแล้วก็เป็น open air โปร่งๆโล่งๆอันนี้ก็เป็นห้องอุปกรณ์การเก็บข้าวของอะไรใดๆเครื่องไม้เครื่องมือส่วนนี้ก็จะเป็นโซนที่นั่งอย่างที่บอกทุกครั้งว่านี่คือที่นั่งดื่มกาแฟ นั่งพูดคุยนั่งชิลๆกันหรืออนาคตอาจจะมาไลฟ์ที่นี่กันหรือว่าเอามาสาธิตวิธีการแยกนอพาหัวผสมดอกบอนสีอะไรที่นี่หรือว่าใครจะมาขอใช้พื้นที่อะไรก็ว่าไปด้านหลังก็ก็เป็นกำแพงเป็นรั้วและอีกส่วนหนึ่งนะฮะตามกำหนดแล้วจริงๆคืออย่างที่บอกว่ากุมภาจะเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมฮะก็นัดแนะกับทีมที่ทำตู้อบบอนสีเอาไว้นะว่ากุมภาก็เริ่มเข้ามาทำได้เลยปรากฏว่าเขาก็เข้ามาทำนี่ฮะนี่ดูดูหลักฐานหลักฐานอยู่ตรงนี้ ตู้บอนสีของเรา ตู้บอนสีที่กำลังรอคอยบอนสีเข้ามาอยู่ในนี้ ก็มาอบอยู่ในนี้เพื่อรอวันเบ่งบานแต่ มันยังไม่มีที่วางเพราะว่าถ้าวางตอนนี้ก็ต้องย้ายอีกนะฮะอย่างที่บอกว่าต้องเอาดินมาเท ปรับระดับก่อนแล้วเอาเนี้ยค่อยๆวางวางให้เป็นแบบว่าแนวถึงจะเอาผ้าเข้ามาคลุมเอาแผ่นยางมารองแล้วก็รองน้ำแล้วเอาบอนสีย้ายเข้ามาเลยต้องใช้เวลาเพราะตอนนี้เอามาก็ร้อนอีกร้อนเกินไม่มีสแลนอีกเพราะฉะนั้นนะทุกอย่างรอ รออย่างเดียวครับรออย่างเดียวรอวันจะได้เจอกันกับสวนไม้เด็ด caladium ของเรารับรองได้ว่าเต็มที่แน่นอนบอนสีพวกเจ้าจะต้องเติบโตอย่างสวยงามที่ไม้เด็ด caladium ก็คิดว่ามีนาคมนี้พยายามจะไม่ให้เกินมีนาคมนี้เพราะไม่งั้นบอนสีที่บ้านก็จะเละเทะไปหมดละอ่ะไม่เป็นไรอดทนรอกันอีกสักนิดนึงนะครับผมสำหรับใครที่อยากเห็นรูปแบบของไม้เด็ด caladium แบบเต็มๆเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่า อี พี หน้าเราจะได้ดูกันหวังว่าเป็น อี พี หน้านะครับ อี พี นี้เนี่ยนึกว่าจะเป็น อี พี ที่เราจะได้เห็นกันแล้วแต่มันใช้เวลา นะก็ยังไงฝากด้วยแล้วกันนะครับผมอีกหนึ่งสวนบอนสีไม้เด็ด caladium ที่ไม่มีบอนขาย <laughs> มีแต่บอนที่เขาเราไป F มาแล้วก็เป็นบอนที่เราชอบในสไตล์เรานะครับผมก็ลองดูว่าอนาคตจะขายหรือเปล่าเพราะว่าอาจารย์บอยนะครับคุณรณภูมิเนี่ยก็บอกว่าถ้าไม่ขายผมก็ไม่ขายพี่ก็เป็นอย่างนั้นไปเพราะว่าจริงๆมันเหมือนการแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนบอนสวยๆกันแล้วก็แลกเปลี่ยนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บอนสีนะครับเพื่อไปพัฒนาบอนสีของแต่ละสวนกันต่อไปก็ไม่แน่เดี๋ยวว่ากันอาจจะมีการแลกเปลี่ยนกันแต่แทนที่จะซื้อขายนะฮะก็เฮ้ยมีบอนสวยไหมอ้าวสวยเอามาแลกกันอะไรเงี้ยให้มันเป็นสังคมของบอนสีที่เรียกว่าบอนสีสามัคคียังไงฝากด้วยแล้วกันนะครับไม้เด็ด caladium นะครับผมทั้งเพจไม้เด็ด caladium ทั้งเพจอัษฎาวุธ Channel นะฮะแล้วก็สวนไม้เด็ด caladium ด้วยนะครับผมเร็วๆนี้ได้เจอกันแน่นอนกับไม้เด็ด caladium แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม้เด็ด